ปลูกมันสำปะหลัง ทำไมยังไม่ได้เงินประกันรายได้ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ นิชาภาค่ะ สำหรับวันนี้มีคำถามที่หลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาว่า เงินประกันรายได้สำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังทำไมบางคนได้แล้ว แต่ทำไมบางคนถึงยังไม่ได้ คลิปนี้นิชาภาก็เลยมาทำเพื่อตอบคำถามหรือตอบข้อสงสัยให้กับหลาย ๆ ท่าน ผ่านทางคลิปนี้เลยนะคะสำหรับการประกันรายได้ รัฐบาลมีโครงการที่จะประกันรายได้ ราคาพืชผลเศรษฐกิจทั้ง 5 ชนิด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือมันสำปะหลัง โดยในรอบนี้จะช่วยประกันรายได้สำหรับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังปี 2562 แล้วเก็บเกี่ยวปี 2563 ซึ่งจะมีเกณฑ์ในการช่วยเหลือดังนี้ เกณฑ์ในการได้รับเงิน รัฐบาลจะช่วยประกันรายได้ ราคาผลผลิตไม่เกิน 100 ตัน หรือถ้าคิดเป็นพื้นที่เพาะปลูกไม่เกิน 28.35 ไร่ โดยเงินที่ท่านจะได้รับจะเป็นเงินส่วนต่างระหว่าง เงินประกันหักกับราคาตลาดอ้างอิง ซึ่งเงินส่วนต่างของแต่ละเดือนนั้นจะไม่เท่ากัน เพราะต้องขึ้นอยู่กับราคามันสำปะหลังในแต่ละเดือน แล้วทำยังไงท่านถึงจะได้รับเงินชดเชยนี้ ง่ายๆก็คือ เมื่อท่านเพาะปลูกมันสำปะหลังไปแล้ว 15 วัน ให้ท่านไปแจ้งข้อมูลการเพาะปลูกที่สำนักงานเกษตรพื้นที่ที่มีแปลงเพาะปลูกอยู่ ให้ท่านไปปรับข้อมูลสมุดทะเบียนเกษตรกร ซึ่งสมุดเนี้ยท่านจะต้องแจ้งข้อมูลพืชชนิดที่ปลูก วันที่เพาะปลูก ขนาดแปลงปลูก วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวและจำนวนผลผลิต ซึ่งข้อมูลเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราได้รับเงินชดเชยค่ะ แล้วมีหลายท่านสงสัยว่าแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่กำหนดรับเงินจะขึ้นอยู่กับกำหนดที่ท่านแจ้งเก็บเกี่ยว โดยเงินจะเข้าทุกวันที่ 1 ถ้าท่านแจ้งเก็บเกี่ยวต้นเดือน ท่านจะได้รับเงินวันที่ 1 ของเดือนนั้นเลย แต่ถ้าท่านแจ้งเก็บเกี่ยวปลายเดือน เงินอาจจะเลื่อนไปเข้าวันที่ 1 ของเดือนถัดไป โดยเงินจะถูกโอนเข้าสู่บัญชีของท่านผ่านทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.โดยท่านไม่จำเป็นต้องไปแจ้งเลขบัญชีที่สำนักงานเกษตรพื้นที่เลยนะคะ และจะตรวจสอบยอดเงินที่ได้รับผ่านทางช่องทางไหนได้บ้าง หลายๆท่านอาจจะไปอัพสมุดบัญชีหรือดูที่บัตร ATM แต่เนื่องด้วยภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นิชาภามีวิธีหลีกเลี่ยงภาวะเสี่ยงนี้ด้วยการให้ท่านเข้าไปเช็คข้อมูลผ่านทางมือถือได้ที่ลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับท่านที่รับชมผ่านทาง YouTube ถ้าท่านไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่นิชาภาจะนำมาอัปเดตให้ท่านทราบ ให้ท่านกด Subscribe หรือกดติดตาม ส่วนท่านที่รับชมผ่านทางแฟนเพจ Nichapa-Kankaset ให้ท่านกดถูกใจเพจ Nichapa-Kankaset ด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยเรื่องใดสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ นิชาภาจะรวบรวมมาตอบคำถามให้ท่าน ส่วนคำถามที่ถามไว้ต้นคลิปว่าทำไมบางคนถึงได้รับเงินชดเชยสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลัง แต่ทำไมบางคนถึงยังไม่ได้รับ ขอสรุปเป็น2ประเด็นว่า 1. คือท่านยังไม่ได้แจ้งข้อมูลการเพาะปลูกในสมุดทะเบียนเกษตรกร หรือ 2. ท่านยังไม่ถึงกำหนดการเก็บเกี่ยวที่แจ้งไว้ในสมุดทะเบียนเกษตรกร หากข้อมูลนี้มีประโยชน์กดแชร์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ